รับสกรีนเสื้อพนักงานพร้อมผลิตในราคาไม่แพงนะครับ ทางเรานะครับจัดสรรงานนะครับผ้าคุณภาพดี มาผลิตเป็นเสื้อผ้าเพื่อใช้งานสกรีนเสื้อใส่ใจรายละเอียด แต่ตั้งแต่การผลิตเสื้อ การสกรีนเสื้อจนเสื้อผ้านะครับถึงมือของลูกค้า เนื่องจากที่นี่นะครับเชื่อว่าคุณภาพของเสื้อผ้าสกรีนที่จะดีนะครับต้องมีบริการที่ดีด้วยนะครับ เสื้อพนักงานชุดยูนิฟอร์ม หรือเครื่องแบบพนักงาน เป็นอีกหนึ่งสวัสดิการขององค์กรที่จัดสรรให้สำหรับพนักงาน นิยมใช้สำหรับสายงานที่ต้องการความน่าเชื่อถือนะครับ ต้องติดต่อประสานงานกับลูกค้าโดยมีความสำคัญหลักๆนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กร แน่นอนนะครับว่าการทำธุรกิจนะครับภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกๆที่จะทำให้ลูกค้าให้ความสนใจนะครับ หากพูดถึงยูนิฟอร์มอย่างเสื้อโปโล เสื้อเชิ้ต ถ้าสั่งผลิตเสื้อยูนิฟอร์ม เสื้อสกรีน สามารถให้ราคาสกรีนเสื้อผ้าผลิตกับคุณลูกค้าได้ราคาถูกที่สุดนะครับ โดยยังสามารถรักษามาตรฐานการผลิตได้ดีเยี่ยม เพราะที่ในราคายอมรับนะครับ โดยองค์กรของหน่วยงานของรัฐ และบริษัทเอกชนชั้นนำของประเทศ มีผลงานตัวอย่างงานสกรีนเสื้อผ้ามากมาย ที่สามารถรับรองได้นะครับ คุณภาพมีมาตรฐาน ท่านใดนะครับที่สนใจงานผลิตเสื้อยืดจากทางเรา บริษัทที่รับผลิตเสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพ และการส่งมอบนะครับ การันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า 30 ปีนะครับ ร้านเรามีความเชี่ยวชาญนะครับ โดยเฉพาะการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment หรืองาน Silk Screen งาน Sublimation เสื้อกีฬาต่างๆ เรามีทีมงานมืออาชีพนะครับพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าท่านอย่างรวดเร็ว และบริการหลังขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ